สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ การผูกถุงใส่ของพวกถุงกอบแกบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราผูกไม่เป็นนะครับ เวลาแกะเนี่ยมันจะแกะออกยาก ยิ่งเรารีบๆเนี่ยบอกเลยนะครับ จะฉีกอย่างเดียวเลย และบางคนทีนี้เป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้ามือใหม่นะครับ ผูกถุงให้ลูกค้าบางทีก็ผูกแน่นมากๆเลย ลูกค้าก็จะมาบ่นว่าทำไมผูกถุงแน่นจังแกะออกยากนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกถุงแบบง่ายๆ สัก 2 วิธีนะครับ แต่ว่าการผูกเนี่ยก็ผูกแน่นนะครับ แล้วก็แกะง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม วิธีที่1นะครับผมให้เราจับหูถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเอาตัวหูเนี่ยมาสอดกันแบบนี้ครับผมสอดไขว้กัน แล้วก็ทำการดึงเลยนะครับผม นี่ดึงไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วก็เราทำการไขว้กันเหมือนเดิมนะครับเนี่ยสอดกันแบบนี้ แล้วก็ดึงนะครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วครับผม เวลาแกะเนี่ยก็แค่กระตุกนะ แล้วก็ทำการแกะเลยนะครับ ก็จะแกะ ออกได้ไม่ยากนะครับ แกะง่ายๆ ผูกง่ายแกะง่ายครับผมนี่เป็นวิธีแรก เดี๋ยววิธีที่2นะครับผมแล้วก็ผูกแบบปกตินะครับผมนี่ ผูกดึงแล้วทีนี้ ผูกครั้งที่2นะครับ เราก็จะมัดเข้ามาแล้วก็ งอมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ทบครึ่งเดียวทำเป็นหู แล้วก็ดึงรูดนะครับให้แน่น แค่นี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะทำการแกะออกก็แค่กระตุกนะครับผม นี่กระตุกออกอย่างนี้ก็แกะได้แล้วครับผม ก็อย่างที่2ก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับผม ง่ายๆนะครับเป็นวิธี การผูกถุงแล้วแกะถุงที่ง่าย2วิธี เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับสอดมาอย่างนี้เลย แล้วก็สอดอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยได้แล้ววิธีแรกครับผม เดี๋ยววิธีที่2กับ มัด ปกติแบบนี้ แล้วก็อีกอันก็มัดมาทำเป็นหูนะครับ ครึ่งเดียวแล้วก็รูดนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ ก็สามารถนำไปผูกใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังผูกไม่เป็นนะครับ หรือว่า ยังไม่เคยทำนะครับ ก็คลิปนี้มานำเสนอ 2 วิธีนะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ